สวัสดีทุกคนผมอยู่กับผม kyoyakunch ผมจะเล่น Minecraft เซิร์ฟพาร์ทพิกเซลใน
แน
Build Battle
่ จะมาพูด Lucky Block แล้วชีโอเคใช่แล้วครับวันนี้เราก็มาเล่น
อย่า
Build Battle กันนะครับผมก็หลังจากที่เราไม่ได้ Build Battle กันนานมากแล้วเนาะเพราะว่าเราแบบ
สร้างฉาก
นั่นแหละไม่รู้จะสร้างกันนั่นแหละโอเคทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไป Build Battle แบบทีมเนาะเพราะว่าโซโล่เล่นแบบนั่นแหละกูสร้างแบบคนเดียวแล้วแบบ
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเองอ่ะ
ไม่ต้องแข่งไม่ได้กลัวการแข่งหมายถึงว่าแบบสมองไม่มีแบบคิดคนเดียวไม่ได้ต้องคิดสองคนมารวมกัน
อ๋อมึงกับกูก็ไม่มีสมองเหมือนกันเหรอวะ
ใช่มาทุกคนเอาโจอะไรดีเอาโจอะไรดีเร็วเร็ว
ตัวอะไรวะ
ยูนิคอร์นไม่เอาอันนี้ไม่รู้อันนี้ฟุตบอลเอาฟุตบอลฟุตบอล
ฟุตบอลคิทเจน ฟุตบอลบอล
ฟุตบอลโอเค ฟุตบอลเดี๋ยวนะคิดก่อนเราจะสร้างยังไงดีที่ผมคิดไว้นะก็คือว่าเนี่ยตรงเนี้ยกับข้างหลังตรงเนี้ยเป็นโกแล้วก็มีบอลอยู่ตรงกลางโอเคไหม
เดี๋ยวมึงสร้างกูเอ้ยกูสร้างกูเอง
มึงสร้างโกเดี๋ยวกูไอ้นั่นเองโอเคเดี๋ยวกูหาสนามบอลก่อนว่าเป็นยังไงคือไอ้ตรงกลางสนามบอลมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สีขาวมึงเคยเห็นไหม
จุดกึ่งกลาง
จุดกลางนั่นแหละโอเคมาซึ่งจุดกลางเนี่ยของเราก็คือตรงนี้ทุกคนเฮ้ยดวงข้างเฮ้ยข้างๆมาทำเหมือนเราเลยอะบอยเฮ้ย
กู ฮะ
มันคิดเหมือนเราเลยอะ
มันก๊อปเรามันก๊อปเรา
โอ้ย นี่ปึ๊บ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 เฮ้ยกูว่าเอาหญ้าแบบเท่ๆดีกว่าแบบจ้าๆไม่เหมือนใคร หญ้าแล้วอยู่ไหนเอ้ยดินหญ้าหญ้านี้โอเค อ้าว
เองแม่งบิ้วลงกูยังวะ
หญ้านี่ใช้ไม่ได้เหรอเอ้ยเอาหญ้านี่ก็ได้ปะหญ้านั้นมันใช้ไม่ได้อ่ะ โอเค วาง เดี๋ยวถ้าเรา texture สวยๆก็เอาเป็นบล็อกครอสดีไหมผมว่าบล็อกครอส
บล็อกอะไรบล็อกอะไร
ไม่สวย
มึงเลยไอ้ทีอย่าไปพูดละทำเร็วสร้างเร็ว
ปึ๊บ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  โอเคเสร็จแล้วแล้วก็มันก็จะมีวงกลมอ่ะทุกคนเราหาตรงกลางตรงนี้ก่อนตรงกลางคือตรงนี้เอาใจ <laughs> แล้วก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็
มึงแน่ใจอยู่ตรงกลาง
น่ะกึ่งกลางแน่นอน
รู้ได้ไง
นี่เป็นไงโอ้โหยังสวยเพราะแบบคนโหมันสร้างไม่ได้เหมือนคนขาเหมือนคนบางคนนะครับทุกคน
อะไรอ่ะก็ดูอ่ะโกดูโกกูด้วย
1 2 3 4 5เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ คือตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ลงไปนะครับทุกคนนี่มันก็จะประกบกันพอดี โอเคแต่เราอย่าลืมสร้างรูปบอลด้วยนะฮะ
มึงคือใครสร้าง
รูปบอลอาร์มเดี๋ยวเราสร้างตรงกลางเดี๋ยวผมหารูปบอลก่อนคือรูปบอลที่ผมคิดไว้ก็คือว่าเราวางสีขาว4อันแล้วก็วางสีดำ 4อัน
มันมีหัวลูกบอลด้วยนะมันมีหัวลูกบอลด้วยนะทีมเอาหัวลูกบอลได้นะ
ฮะ
หัวคนที่เป็นลูกบอลน่ะ
อะไรวะงง
มันไอ้คำสั่งไงคำสั่งของ Nether Star
อ๋อ นี่ไงหัวคนแล้วก็มันถามว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วฟุตบอลมันคืออะไรอ่ะ
กีฬาไง
กีฬา <laughs> มันไม่มีมันมีแต่ color แล้วก็นี่คืออะไร อันนี้คืออักษรอันนี้เป็นพวกพืชเอ้ยนี่เป็น monster อันนี้เป็น animal สัตว์
เวลาเสียทีชิว
อ่ เดี๋ยวผมหาก่อนทุกคนจะเจอเหรอวะเอาจริงนะกูว่าไม่น่ามีหรอกฟุตบอลหุย
เดี๋ยว
แต่หัวรายการอาหารคือน่ากินมากอ่ะงั้นเดี๋ยวกูเอารายการอาหารมาวางได้แล้วกันเอาดอกไม้มาตกแต่งแล้วก็เอาอะไรดีอันนี้เป็น cannonball ลูกปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่โอ้โหมึงมีแต่ลูกปืนใหญ่แล้วไม่มีฟุตบอลให้กูล่ะ
เออแต่บัลเล่
งั้นเมื่อกี้ผมจะเอาอาหารเอาอะไรมาวางวะเมื่อกี้ที่กูหาเจออ๋อนี่ไงผมจะเอาป๊อปคอร์นมาวางข้างเพราะแบบเวลาเราดูบอลกันเราต้องแบบมาดูป๊อปคอร์นเอ้ยเราต้องเอาป๊อปคอร์นมากินแต่ผมไม่ชอบป๊อปคอร์นนะแบบจะอ้วกเลี่ยน
ดูหนังไม่เหรอวะ
บอยก่อนที่มึงจะดูมึงรีบวางก่อนโกมึงยังไม่ได้เลย
โกกูชิวๆสร้างสบายสบายเดี๋ยวมึงเอาป๊อปคอร์นมาลอยข้างสนามเพื่ออะไรวะ
โอ้โหทุกคน ก็แบบจะได้แบบสมจริงอรรถรสกินหิวบอยไอ้คนข้างๆมันสร้างมันเราเลยมึงดู โอ้โห
ก๊อปเรามันก๊อปเรา
บอยมันวางคนได้ด้วยมันเสกคนมามันเสกคนได้ด้วยมันเสกคนได้ไงวะ
ไอ้ทีเตะคนเตะคนก๊อปมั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 น
particle อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ particle ไม่ใช่เสกอันนี้เอานี่ ABC อ๋อนี่เสกคนกูเจอแล้วโอเค
สวย
งั้นเอาคนนี้เป็นคนไหนเป็นโกดีอ่ะไอ้หนวดเป็นโกแล้วไอ้แล้วมันลบไอ้หนวดออกไงไอ้หนวดอ๋อเนี่ย ลบก่อน
เจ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 
โอเคเดี๋ยวกูจะเอาไอ้หนวดไปตั้งตรงนี้โก ตรงนี้โอเคดีแล้วที่กูไปล่อข้ามันกูเลยรู้มันมี ABC เนี่ยถ้ากูไปล่อกูไม่รู้เลย
เออ เราไม่หรอกครับ inspiration ครับ
โอเคมาแล้วแล้วมันก้มหน้าบอยมันต้องแบบอ๋อคือกูต้องเงยหน้าตอนเสกมันด้วยอ่ะโอ้ยกูจะบ้าตาย โอ้ยเงยหน้าขึ้นมาเร็วๆ Look at me มองกูมึงไปทำบอลลูกบอลให้กูทีกูเสกคนก่อน
<laughs> อ๋อ
อ่ะกูเอาสวินมาเตะบอลให้อัศวิน
อาจจะเป็นเตะบอลเปล่าเนี่ย
เร็วๆรีบๆสร้างเดี๋ยวเวลา1 นาทีแล้วแล้วไอ้บอยเร็วๆฟังหน่อยเร็วๆปีศาจแม่มดเอ้ยปีศาจพ่อมดไอ้ชิบหาย
แป๊บนึง อ่า
โอเคดีเจก็มาเตะทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้ตกแต่งข้ามขอบสนามเอ้ยเอานี้ ไปโอเคเอาอันนี้จะเกิลจริงๆถ้าเราสร้างแบบบอยเราควรทำที่ดูด้วยนะ แต่ไม่ทันแล้วที่ดูกู มึงว่าอย่างนี้โอเคไหมถ้ากูวางใบไม้เนี่ยโอเคเนาะ
เออ
โอเค กูว่าตั้งแต่เราสร้างกันมาผลงานนี้แบบเราสุดยอดแล้วจริงๆ
กูบอกอะไรจริงสุดจริงอ่ะ
อันนี้บอลเสร็จใช่ไหม
ไปแล้ว
โอเคบอลแม่งโคตรกากเลย
มึงจะได้บอลยังไงยังมึงสร้างเป็นโบ
กูจะบ้าตายกับบอลมาเนี่ยบอยมึงมากอมหัวที่เราบ้างเร็วเร็วเร็วมึงมากอมหัวที่กูช่วยวางเร็ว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 
มันไม่ได้มันเป็นของสตีฟ
เอ้ยแย่แล้ว15 วิกูทัน ไอ้
ไอ้ที่
อ้าวไม่ทันเร็ว โอเค
ยังไม่ได้ขึ้นผมแบบเลย
โอเคเสร็จแล้วมาคนแรกเป็นค่ะโอ้โห
โอ้โห
ดูบอลมัน <laughs> บอลมันกากกับกุย
มันสวยกว่า
อ่ะ
เอาโอเคไหม
ผมให้โอเคแล้วกันโอเคเพราะมันเฉยๆจริงๆอ่ะอันนี้ของคนข้างๆที่เราล่อเปล่าวะไม่แน่ใจ
โอ้ โอ้วายไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ที่ไม่ถึงของพวกเราอ่ะ
อันนี้ก็โอเคอันนี้คือผมเฉยๆจริงนะบอลตรงกลางก็สีดำแสดงว่ามีลูกบอล โอ้โหมึงว่าเป็นคนเลยแล้วแต่คนชอบแบบผมเฉยๆอ่ะโอเคแล้วกัน
เอาวะ โอ้โห
อันนี้กูบอกเลยที่มีที่นั่งดูอ่ะ
มึงไปก๊อปคนอื่นมาเหรอ
ไม่ได้ก๊อปกูคิดอันนี้ก็โอเคเพราะมันแบบดูโล่งๆไปหน่อย
อ๋อ อุ้ยโอ้ my god
อันนี้ลูกบอลสวยลูกบอลสวยจริงแต่โกกากโอเค อันนี้ลูกบอลสวยแต่โก คือ
บอลสวยนี่บอลเหรอ
พื้นมึงอะพื้นมึงอะอ่ะโอเค
เขาไม่เวลาไง
ไอ้นะ
เขาไม่เวลาว่า
โอ้ อันนี้กูดเลยแต่ว่า
พูด
กูเกลียดพื้นมึงพื้นมึงไม่สวย
พื้น ไม่กึ่งกลาง
พื้นมันกดเป็นหญ้านี่ของพวกเราเป็นไง
ไง
ชื่อสีแดงด้วยนะเปิดได้เราหน่อยดูดิมีคนเตะแล้วก็มีลูกบอลแล้วโกสวยงามแล้วก็มีบล็อกยางค่ะแล้วก็มีป๊อปคอร์น
นี่มีที่นั่งด้วย
โอ้
ถ้าเราไปตั้งที่นั่งก่อนนะพลาดนะแต่ก็โอเคของเราก็ไม่ได้แย่
เออใช่อันนี้ก็โอเคแต่ว่ามึงเป็นอเล็กเตะ อ้าวเราได้ที่
โอ้
9
โหสวยขนาดที่9ฮัลโหล
คนนี้ได้ที่1
เรามั่นใจว่าอันนั้นสวยมากเลยนะเรามั่นใจมาก
กูก็มั่นใจว่าของเราสวยมากันอีกตานะทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ผมคิดว่าอาจจะเพราะว่าชื่อเราสีแดงแล้วคนก็เลยหมั่นไส้กัน ใช่ <laughs> เหรอวะ
ผมว่ามีความเป็นไปได้
โอเคมารอบนี้จบเป็น cat ถ้ำแล้วก็อันเนี้ยไม่ออก
แฟรี่
birthday ได้ birthday โอเค birthday ง่ายหน่อยที่ผมคิดไปก็คือผมจะทำโต๊ะแล้วก็ทำเค้กแล้วก็มีโต๊ะคนมาปาร์ตี้กันหรือว่าถ้ามึงไม่คิดอะไรมากมึงสร้างโต๊ะเล็กๆแล้วมึงก็วางเค้กใน Minecraft มึงก็เสก NPC มาแค่นั้นจบ
ใช่ก็กูจะทำไง
แต่กูว่าทำเป็นเค้กไปเลยดีกว่าเป็นก้อนเลยดีกว่า เค้กที่เราจะเอาก็คือเป็นเค้กใน
อ่าฮะ
Minecraft นะ
ทางโต๊ะก่อนทางโต๊ะก่อน
เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนไม่ต้องเอาโต๊ะหรอก
แต่มันก็ไม่ขวดนะเพราะเป็นอาหารอะ
งั้นถ้ามันไม่ควรงั้นก็เอาเลยมาลองอ่ะเอาบล็อกไหนมาลองอ่ะ
แต่ว่า ไม่วางบนโต๊ะสิ
เดี๋ยว
ก็วางเป็นหลายๆโต๊ะอะแล้วเหมือนปาร์ตี้ทั่วไปอะ
เอา บล็อกอันนี้เป็นจานนี่เอาบล็อกนี้เป็นจานนี่เอานี้เป็นจานโอเคคือแบบตอนนี้แบบ <laughs> ยังไงดีล่ะแบบในหัวของเราไม่เท่ากันแบบความคิดของเราแบบไม่ตรงใจกัน
การบ้านป้ามึงวางงั้นนะที
<laughs> เออน่าว่างๆไป แต่เอาจานเป็นสี
ไม่จานแนวกูคุ้มกว่า
อ่ะมึงก็ทำสิเดี๋ยวกูวางเค้กดูต้นแบบก่อนทำเค้กเลยเอาเป็นบล็อกดินเผาทั้งหมดดินเผาสีน้ำตาลแต่ว่าดูเค้กมันโง่จังเลยวะกูว่าจานโง่มากกว่าอ่ะเดี๋ยวผมขยายจานเพิ่ม
เฮ้ยมึ งพูดจานโง่ได้ไงวะจานนี้สวยจานที่มึงสร้างเยอะเลย
<laughs> ไอ้นี่นี่ก็ไม่ต่างจากจานที่กูจะสร้างหรอกแบบเดียวกันที่ซ้ำที่กูจะสร้าง
มั่ว
อ่ะ
กูสร้างสวยกว่า
โอเคอ่ะขยายจานแล้ว เดี๋ยวขยายเค้กก่อนเอาใหม่ขยายเค้ก
เองบ้านป้ามึงนุนจานยัง
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้เลยละกันนี่อย่างนี้เลยเออโอเค
What the fuck
เดี๋ยววางจานขอบข้างเองนี่
มึงสร้างอะไรใหญ่แล้วมันดูไม่สวยอ่ะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละหุบปากแล้วก็วางไปฮะ
ไม่สวยอ่ะ
วางชั้นเค้กไป เรื่องของกูมึงอยู่กูมาลกปังกู
มึงอะไรมึงโซโล่เลยอ่ะไปมึงกดโซโล่กูเลยดีกว่าไป เดี๋ยวกูที่หนึ่งโทรเลย
กูจะทำจานไงดีวะอย่างนี้เหรอทุกคน อ่ะ ปึ๊บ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 
เนี่ยเราพอเป็นแหน่นี่มันวางยากทุกคน
มึงวางไปมึงหมดเยอะกันเลยไม่ไหวนะเถียงกูเหรอ
มึงว่าอะไรวะมึงแบบโอ้แม่งเอ๋ย
เท่าที่ดูเค้กไม่ก็หน้าตา <laughs> นั่นแหละ
เคว่าป้ามึงทรงเนี้ย
ก็ <laughs> ทำไงอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
วางขยายแล้วแม่งวางช้า
เฮ้ยมึงจะฝะมึงโฟมึงโหมึงไม่มีเล่นลายเลย
เล่นลายทำไมเค้กนะเว้ย
ไม่มันอ้อย
<laughs>
กูไอ้จีโอ้โห
อะไรอ่ะ
กูบอกว่ามันคือโค้งนี่กูจะวางอย่างนี้
อ่ะกันพี่เล่นลายไปกูปลูกหญ้ารอแล้วกันอ่ะกูปลูกหญ้ารอ
นี่ จะได้โอ้ไม่ทันเลยแม่งวันวางซะหมดเลย
เร็วๆโอ้ยอ่ะเดี๋ยวกูปลูกหญ้าก่อนทุกคน
แม่งเลย2 นาทีเอาอะไรมาทันวะ
มั่นใจไงของเราที่หนึ่งไอ้ภาพที่กูคิดไว้คือสร้างจานแล้วก็เค้กสวยๆเว้ยแต่คิดอยู่ว่าเราจะควรเป็นเค้กสี่เหลี่ยมหรือว่าเค้กสามเหลี่ยมของเรานี่คือเป็นสามเหลี่ยมแต่เค้กในชีวิตจริงๆมันก็เป็นสามเหลี่ยมนะแบบเป็นวงกลมอ่ะเคยเห็นไหมเค้กอ่ะฮะ
ไม่เห็น
ก้อนเค้กมันจะเป็นวงกลมมันจะไม่เป็นมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบไมค์คราฟเป็นสี่เหลี่ยมมันก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมเข้าใจไหม
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงสร้างมั่ว
ไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวผมพยายามตกแต่งรอบๆมันสวยแล้วกันถ้าจะทำให้เป็นงานวันเกิดอ่ะงั้นเดี๋ยวผมวางบล็อกสีแล้วกัน
วันเกิดไม่มีญาติด้วยวะ
บอยก็สร้างเค้กไปนะบ่นกูจังเลยเนี่ยเดี๋ยวกูวางบล็อกขนแกะแบบเหมือนแบบงานปาร์ตี้อย่างที่บอกเวลาจะหมดแล้วนี่แหละ
แล้วข้างบนเอาเป็นอะไร
ก็ทำเค้กอ่ะ
แม่ข้างบนเอาบล็อกสีอะไร
เร็วๆไอ้
มันมีสีเอาบล็อกวัดบล็อกวัดเอาคนแก่ใช่ไหม
ขนแกะสีขาว ขนแกะสีขาวเร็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 ว
ไอ้จีมึงช่วยกูมาแล้วมึงทำแล้ว
เร็วอย่างนี้กบไปเลยใช่ไหม
กดเลยกดเลยกดเลย
โอเค ไอ้นี่ดิมันจะทำลีลาชิบหายกูยังไม่ได้ตกแต่งเวลาตกแต่งไปตกแต่งหน้าเค้กวะเนี่ย เร็ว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 
ไม่มีเทียนไม่มีเทียนจริงไม่มีเทียน
เค้กมันเกิดกู ไอ้เป็นรูไปหมดแล้วเหลือรูเดียว โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
เอามางัดเค้กอะ
โอ้โหสวยกูอีกเนี่ยเค้กที่กูคิดไว้เป็นภาพอย่างนี้เลย
เค้กมึงดูเขามี texture สีเขาเล่นสีมึงเอาอะไร
โอ้ อันนี้เมื่อกี้ให้กูแล้วทุกคนสวยจริงโอ้โห
กูมา
เค้กโอ้
เราแพ้ตั้งแต่เราแพ้ตั้งแต่แรกละ
epic โอ้โห โอ้ shit นี่ของเรา <laughs> มึงดูที่มันถือสีอะไรกันบ้างโอ้โหสีแดงเต็มเลยใช่ไหมแดงเพียบเลย
กูเห็นสีแดงกูเห็นแดงแป๋เลย
แพ้ก็เลยวะ นี่ใช่ไหมที่มึงคิดคือที่มึงบอกกูเนี่ย
ใช่มันมีเห็นไหมมัน layer เราก็เล่น layer เว้ยแต่มึงอะมาเถียงแล้วมันทำให้เสียหมดเลย
แม่ง อันนี้อะไรร้องไห้อะแล้วก็มีป้ายบอกว่า
เขียนหล่นเหรอ
nobody ไม่มีใครอยากมาปาร์ตี้ของฉันหรือไม่มีใครมาปาร์ตี้ของฉันวะ
โอ้เศร้าโอ้กด legend ไปเลย
โอ้โหเอ้ยอันนี้มันไม่ บอยมันรู้ใช่ไหมมันคืออะไร มึงได้ใครดูเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ผมมัน เก่งกันจริงว่ะ
โอ้โห1 year ครบรอบอายุหนึ่งขวบเอ้ยอันนี้กู๊ด
1 ปีเนี่ยจะไม่ไรโอ้ my god
โอ้โห เค้กอะไรมึงเนี่ย
ไม่คิดจะสร้างกันนะ
อันนี้ให้ report เนี่ยเค้กที่ผมคิดไว้คือ2ชั้นแบบนี้แหละแต่ผมโอ๊ย
เนี่ยมึงเห็นไหมสองชั้นเขาก็มี layer สีเป็นสีเป็นสีไม่ได้สีเดียวแบบนั้น
เอาไม่รู้เราอันนี้เค้กโง่ๆเลย
มีเทียนนะแต่มีเทียนจุดไฟได้นะโคตรเฟี้ยวเลย
โอเคนะกูว่าสวยนะเรียบง่ายแต่หักพื้นให้โอเคพื้นไม่สวย
เออ
นี่ไงเอามองอันที่กูบอกไอ้ที่มันสร้างลาวาเนี่ย
what legendary
คุณไม่มี friend เอ้ยคุณไม่มีเพื่อนคุณนี่มันเกิดอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะ
ว้าว
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
ทำไมเราเจอคนชอบฝรั่งวันนี้อย่างวะ
กู report
<laughs>
โอ้โหได้ที่ 12
โอ้ ยอมมันจริงว่ะไอเนี่ย
กูว่าแล้วที่1 บอย
เออมันเก่ง
กูว่ามันน่าจะมีทั้งหมด12ทีมเราได้ที่12นะที่สุดท้าย
แต่อย่างนั้นเราไปเรามาที่9นะ
โอ้ยโอเคครับทุกคนเป็นไงสำหรับBuild Battle วันนี้ก็บอกเลยว่านะกูเล่นไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เราแข่งสร้างด้วยกันคือแบบทีมเราได้รางวัลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดที่เราเล่นกันอ่ะ
ครับ อันนี้มันติด2 3 4 5มันเนี้ยเราไม่ได้อยู่ที่โหล
แต่นี่ไม่ถึงเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่ามีคนทางซ้ายผมเนี่ยหรือไม่ทางขวาทุกคนเนี่ยมันแบบ
ก็คือ รอบหน้าเรามาสรุปกดโซโล่แข่งกันเถอะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกัน
โซโล่มันเหงาไม่เอา
อะไรวะก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่ชอบเป็นกดไลค์ subscribe ชอบผมยูเซ็กชั่นไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย